หัวใจของการปฏิบัติธรรมที่บ้านคือการเข้าใจว่าจะดูอนิจจังใดในตนได้บ่อยๆ เข้าใจอย่างไรก็จะเชื่อแบบนั้น ปฏิบัติธรรมเจริญสติแบบนั้น สติคือการรู้ตามจริงว่ากำลังมีอะไรให้รู้ ไม่ใช่มีอะไรให้อยากได้ ไม่ใช่แม้แต่จดจ่ออยากสงบ แค่กำลังมีความฟุ้งซ่านให้รู้แล้วรู้ แค่สังเกตว่าความฟุ้งซ่านต่างไปในแต่ละลมหายใจ เท่านี้ก็เรียกได้ว่ามีสติแล้ว การปฏิบัติธรรมเจริญสติ คือการทำให้สติเจริญขึ้น รู้ความจริงเกี่ยวกับกายใจที่กำลังปรากฏให้รู้อยู่เดี๋ยวนี้ การปฏิบัติธรรมที่บ้าน คือการทำสติให้เจริญขึ้นที่บ้าน ไม่ใช่รอไปวัดแล้วค่อยพยายามเจริญสติ หรือพอกลับบ้านแล้วขาดสติก็ช่างมัน หัวใจในการปฏิบัติธรรมที่บ้านคือการทำการเข้าใจเฉพาะตัวว่า มีอะไรในกายใจของคุณที่แสดงความไม่เที่ยงให้ดูได้บ่อยๆ เพราะเมื่อดูความไม่เที่ยงในตัวเองได้บ่อยๆ สติแบบพุทธก็ค่อยๆเจริญ และความทุกข์ความอึดอัดแบบที่คุณมีก็จะค่อยๆเสื่อมสลายหายไปใน3 วัน 7 วัน ความไม่เที่ยงที่ดูได้บ่อยๆของคนยุคเราได้แก่ความฟุ้งซ่านและโทสะ คนยุคเราฟุ้งซ่านจนทรมานใจและหงุดหงิดโกรธเกรี้ยวบ่อยเหมือนถูกไฟคลอก เพื่อจะดูความฟุ้งซ่านและโทสะได้จริง ต้องมีเครื่องทุ่นแรงเป็นทุน ได้แก่การรู้จักสังเกตลมหายใจแห่งความสุข สังเกตว่าเมื่อเริ่มหายใจด้วยการค่อยๆขยายหน้าท้อง สายลมหายใจจะยาว ความรู้สึกจะสบาย เมื่อคุ้นกับลมหายใจแห่งความสุขได้บ่อยๆ อย่างน้อยสักชั่วโมงละครั้งสองครั้ง พอถึงเวลาต้องใช้ เช่นคิดฟุ้งซ่านทรมานใจ ก็หายใจอย่างเป็นสุขขึ้นมาทีหนึ่ง เพื่อเปรียบเทียบดูว่า ที่ลมหายใจนี้ฟุ้งหนักแค่ไหน ลมหายใจต่อไปเบาลงหรือหนักขึ้นไปอีก เพียงเท่านี้ ความฟุ้งซ่านทรมานใจก็รบกวนคุณได้ไม่นาน แต่จะกลายเป็นการมากระตุ้นให้เกิดสติปัญญาจริงๆ เห็นของจริงว่าความฟุ้งซ่านทรมานใจเข้ามาเพื่อแสดงความไม่เที่ยง เพื่อให้คุณฝึกดูอนิจจังให้เป็น หรือเมื่อโกรธจัด แทนที่จะฟาดสายฟ้าออกมาจากปากจากมือไม้ ก่อบาปก่อเวรมีเรื่องมีราวกับชาวบ้านแบบเคยๆแค่หายใจอย่างเป็นสุขทีหนึ่งเพื่อเปรียบเทียบดูว่าที่ลมหายใจนี้โกรธแรงแค่ไหน ลมหายใจต่อไปเบาลงหรือแรงขึ้นอีก เพียงเท่านี้โทสะก็บันดาลบาปเวรเดิมๆขึ้นไม่ได้ แต่จะกลายเป็นมาเพื่อช่วยแสดงความไม่เที่ยง เพื่อให้คุณฝึกดูอนิจจังให้เป็น เพื่อเห็นว่าหัวใจของการปฏิบัติธรรมที่บ้านคืออะไร คุณจะเห็นผลตั้งแต่วันแรกๆและติดใจพอที่จะเจริญสติในวันต่อๆไป โดยไม่รอเวลาว่างให้พร้อมพอจะปลีกวิเวกไปปฏิบัติธรรมนอกบ้านที่ไหนอีก และถ้าไปปฏิบัติธรรมที่วัดหรือในป่าในถ้ำ ก็จะเป็นการไปเพื่อต่อยอดให้เจริญถึงที่สุด ไม่ใช่เพื่อไปนับหนึ่งใหม่กันแล้วแล้วเล่าๆทุกครั้ง